สวัสดีครับ ทวีนะครับ มื้อนี้ สิเอาไม้ใส่เตาครับ ที่ว่าตัดมื้อวานนี้นะครับ สืบเนื่องจากที่ว่าผมตัดไม้มื้อวานนี้นะครับ ตัดแบบว่าที่ว่าเฮาบ่ต้องตัดขาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปมื้อวานนี้ก็สิเข้าใจนะครับ อันนี้คือสิมา เอาไม้ใส่เตานะครับ แล้วก็มี เรื่องเสริมขึ้นมาก็คือ อุปกรณ์จับท่อแกนกลางนะครับ เพื่อ เพื่อนๆได้ เห็นแล้วก็ประสิทธิภาพเป็นแบบใดก็สิได้เอานำไปใช้นะครับ เพราะว่ามีประโยชน์อีหลีครับ ขั้นตอนก็คือเก่านะครับ เพื่อเพื่อนๆมาใหม่ได้เบิ่งนะครับ ว่าวิธีขั้นตอนเอา ฟืนใส่เตาแบบใดแล้วก็ เฮ็ดแบบใดครับ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆบางผมก็ได้เฮ็ดคลิป ลำดับขั้นตอนแล้วครับ นี่ครับคือ เหล็กยึดท่อแกนกลางนะครับบ่ให้มันโยกเยกไปไสนะครับเหล็กจับท่อแกนกลางนะครับ เนี่ยพอเฮาเอาท่อลงเสร็จเฮาก็เอาอุปกรณ์นี้มาใส่เลยครับเนี่ยให้มันแน่นครับนี่ แล้วก็ลองเอาฝามาปิดเบิ่งครับ ครับปิดเบิ่งถ้าได้ศูนย์กลางดีแล้วเฮาก็ เอาลงนะครับ เนี่ย นะครับตรงเป๊ะเลยนะครับแล้วก็เอาลงครับ หลังจากนั้นเฮาก็ปฏิบัติงานได้ตามปกติเลยครับ บ่ต้อง ห่วงหรอกครับที่นี่ ที่ว่าผมตัดไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับมีประโยชน์ก็คือที่ว่าผมบ่ตัดขาดนะครับนี่ผมที่บอกเนี่ย ก็คือนี่แหละครับประโยชน์ของมันอีกครับ ได้ประโยชน์2อย่างนะครับคลิปนี้ก็คือได้เห็นว่า เป็นสาเหตุหยังคือผมสิตัดไม้แบบนี้นะครับเนี่ยเวลาเราเอาลง ใส่เตานะครับใส่ถังนะครับบ่ต้องจับมาทีละชิ้นครับ จับมาเลยเป็นท่อนๆแบบนี้ครับแต่ว่าต้องหั่นนะครับ ที่ว่าเพื่อนๆเห็นนั่นล่ะ หั่นซะก่อนครับแต่ว่าบ่ให้ขาดเหลืออยู่น้อยนึงนะครับเกือบขาด หั่นเพราะหยังติ เพราะว่าเวลา เฮา เผาน่ะลางเทื่อไฟน่ะมันถ้ามันไหม้บ่หั่นน่ะมันก็ เกิดการเผาไหม้ช้าหรือว่าเผาไหม้ยากนะครับอันนี้ก็คือ สมมติว่าก็คือเฮาหั่นขาดนะครับ แล้วเฮาก็เรียงไม้ดีครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับแล้วก็ง่ายนะครับเร็วผมว่า รวดเร็วทันใจนะครับ เนี่ยประสิทธิภาพของ เหล็กจับท่อแกนกลางครับเฮายัดไม้ลงเท่าใดมันก็บ่โยกไปเยกไปไสนะครับ หายห่วงเลยครับตัวนี้ 100% ครับ การันตีได้เลย ให้เพื่อนๆเอาไปเฮ็ดนำนะครับ ใช้งานได้ 100% เลยนะครับ การลงทุนเฮ็ดก็บ่ยากนะครับ ใส่ ถ้าเฮ็ดแบบผมก็ได้ครับ หรือว่าเพื่อนๆใส่เหล็กเป็นหุนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอา ปากท่อนะครับมาตัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่เหล็กหุนก็ใส่เหล็กเส้นใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าต้องการความแข็งแรงนะครับ เนี่ย ไม้ท่อนใหญ่ๆลงไปเท่าใดก็บ่มีปัญหาเรื่องกับอันท่อแกนกลางโยกนะครับ สมัยแต่ก่อนนะผม มีปัญหาหลายเวลาเราเอาฟืน จัดฟืนเลี้ยงลงในเตานะครับ เที่ยวเอาฝาถังมาวัดแล้ววัดอีก2รอบ3รอบ4รอบลางเทื่อก็ลืมแล้วครับลางเทื่อก็ได้รื้อใหม่นะครับ หลายรอบมีปัญหานะครับ ตอนนี้บ่มีปัญหาแล้วครับเฮ็ดงานไปเลยสบายใจครับ ในคลิปสิเห็นว่าผมใส่ ไม้ทุบลงไปมันก็บ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมทุบหลายรอบนะครับเห็นบ่ยัดไปสบายสบายเลยครับ กระแทกลงไปเลยครับ ท่อแกนกลางบ่มีว่าสิไปไสครับแน่นติ๊กอยู่คือเก่าครับ เนี่ย ครับ เนี่ยผมสิเนี่ยเห็นครับ เอากล้องมาเบิ่งไกลๆนะครับเนี่ยเห็นบ่ เรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดท่อออกนะเอ้ยถอดไอ้ เหล็กจับนี่ครับ เหล็กจับท่อแกนกลางเนี่ยออก วิธีถอดก็ง่ายๆครับ คือเอาไม้งัดออกก็ได้ครับ โยกๆก็ออกแล้วครับ เพราะว่ามันบ่แน่นปานใดครับเนี่ย แต่ว่าผมแนะนำวิธีเฮ็ดไว้ในอีกคลิปแล้วล่ะครับ ให้เพื่อนๆไปติดตามเบิ่ง นะครับ เนี่ยงัดออกครับเบาๆก็ออกครับนี่บ่มีปัญหาหยังเลย นะครับ เนี่ยงัดออก แล้วก็เอาออกนะครับ นี่ นะครับ ประสิทธิภาพ 100% นะครับ ไปเฮ็ดเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาปิดปกติครับ ฝาถังมาปิดเบิ่งครับ เห็นบ่ ขนาดเราอัดไม้ไปเท่าใดครับบ่มีโยกบ่มีเยกอีหยังเลยครับ นี่ท่อแกนกลางอยู่นิ่งตลอดนะครับ จุดศูนย์กลางเราได้ที่เลย เดี๋ยวผมเอากล้องไปส่องให้เบิ่งใกล้ๆครับ นะครับ เห็นบ่ นะครับ เห็นบ่นี่บ่มีปัญหาในการปิดฝาถังเลยครับ นี่เห็นบ่เฮาเอาดินเหนียวใส่ขอบฝาถังเลยครับนี่ แล้วก็ปิดพร้อมปิดได้ 100% เลยครับ ครับ เนี่ยคลิปนี้ก็ มีประโยชน์แบบนี้แหละครับ นี่ให้ไปเฮ็ดกันเลยครับ ในการ เฮ็ดเหล็กจับท่อแกนกลางครับ เนี่ยผมเอามาบอกแล้วครับ ของดีครับ ของดี 100% ใช้งานได้ 100% ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ ให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามเลยนะครับ สิได้เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ